ความสุขให้กับคุณผู้ชมแน่นกันมากๆเลยล่ะค่ะ
ครับก็สวัสดีนะครับสำหรับวันนี้เป็น ก้นตอกไข่นะครับ นะ วันนี้ครับเราก็มีไข่หนึ่งใบนะครับ เป็นไข่ไก่นะครับนี่ก็เป็นลายรูปหัวใจด้วยนะครับเข้ากับวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะครับผม แล้วก็มีกระดาษทิชชู่นะครับมีถ้วยหนึ่งใบนะครับ
สุขภาพแล้วก็รวยๆกันทุกคนเลยนะครับ
ไม่มีอะไรนะครับผม ทีนี้เราจะมา ตอกไข่กันนะครับ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ขอให้มันผ่านพ้นไปครับแล้วก็คิดอะไรขอให้สมปรารถนาครับ
คนรวยก็ขอให้รวยนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่อยู่บน
นะครับตอกไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ขอให้แฟนๆทีวี
ทีนี้
ทุกคนนะคะรวมถึง
เรามาดูอะไรกัน
มีความสุขมากๆ ปีหน้าก็ขอให้ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จสุขภาพแข็งแรง แล้วก็เงินทองไหลมาเทมาทุกๆคนนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ
ปีใหม่นี้ก็ขอให้
ดูสิครับ
ทีวีพูลทำบุญเยอะๆ แล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆครับ สวัสดีปีใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานแล้วก็คนไทยทุกคนนะครับผม
หลอดครับ
ปีใหม่นี้ก็มีแต่สิ่งดีๆสิ่งเจริญงอกงามนะครับในชีวิต
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีใหม่ขอ